สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่าน ช่องข่าวด่วนเลขดัง มาอัปเดตกันสดๆร้อนๆในทุกๆวัน กับแนวทางหวยฮานอยวันนี้ ให้ครบทั้ง 3 ฮานอย ได้แก่ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย VIP ที่คัดมาจากสำนักดังๆหลายสำนักทั่วประเทศไทย และนำมาให้คอหวยได้ติดตามในรูปแนวทางหวยออนไลน์ ที่ต้องบอกว่าแม่นๆทั้งนั้น ที่นำมาแบ่งปันให้คอหวยกันแบบฟรีๆ เช่น แนวทางอาจารย์ตุ้ยนุ้ย หรือหวยแม่น้ำหนึ่ง หรือเจ๊ไฝ่แนวทางหวยฮานอยออนไลน์ และเลขเด็ดสูตรเด็ดนำมาให้รับชมรับฟังกันทุกวันแบบจุใจกันไปเลยค่ะ เลขฮานอยวันนี้นะคะ ให้เลขเด่นคือเลข 6 กับเลข 5 ส่วนเลข 2 ตัววันนี้นะคะ เป็นเลข 05 06 14 15 16 24 25 26 35 36 45 และเลข 46 ค่ะ ยังไงนะคะก็อย่าลืมซื้อเลขนะคะ แล้วก็กลับกันด้วยนะคะทุกคนนะ แล้วก็อย่าลืมเลือกแค่เลขที่ตัวเองมั่นใจแล้วก็ชอบเท่านั้นนะคะ มั่นใจตัวไหนนะคะ จัดหนักจัดเต็มไปเลยนะทุกคนนะ ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะฮานอยวันนี้เข้าอีกแน่นอนค่ะทุกๆคน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนี้ของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ